สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมน้องทีขอทีเดียวนะครับ อ่า วันนี้เนี่ยผมพาพี่ๆมายังป่านะครับผมเป็นป่าอ่าบนเอ่อยอดเขาตะนาวศรีนะครับผมก็ติดกับชายแดนอยู่ นิดหนึ่งนะ ก็อีกไม่กี่กิโลไม่ใช่ไม่กี่แต่ก็อีกไม่กี่เขาลูกเนี่ยมันก็จะข้ามไปเขตนู้นนะครับพี่ๆผมมาอยู่ในป่าตรงบริเวณเนี่ยมาเกือบทั้งวันนะครับผมก็ตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็จะว่าจะหาที่พัก หาที่พักแล้วก็นอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำอ่าหุงข้าวครับผมหาอาหารกินนะพี่พี เอฟ ซี อืม ก็จริงๆเนี่ยผมมาตั้งแต่เช้านะครับพี่พี เอฟ ซี ในป่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดคลิปแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าอยู่คนเดียวทั้งวันเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เลย เดินหาที่เหมาะๆครับพี่พี เอฟ ซี นะก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่จะต้องกินเอ่อกินข้าวกินปลานะครับผมจะได้มีเรี่ยวมีแรงเดินทางต่อนะครับผมแบบ มาอยู่ในป่า เอ่อหนีความวุ่นวายมาสักนิดหนึ่งนะพี่ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวผมกะว่าจะ กางไฟชิดแถวๆนี้แหละแล้วก็หุงหาอาหารหุงข้าวแล้วก็กินข้าวตรงบริเวณตรงนี้นะพี่พี เอฟ ซี นะตรงนี้ก็อยู่บนยอดเขานะข้างล่างนู่นนะพี่พี เอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ยตรงข้างล่างก็เป็นเหวนะพี่พี่นะค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมืดนะครับผมจริงๆก็เดินมาตั้งแต่เช้าอ่ะมันยังไม่มืดหรอกผมก็ยังไม่ได้เปิดคลิปแต่อย่างใดนะพี่พี เอฟ ซี เพราะว่าทั้งวันเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะถ้าถ่ายถ่ายถ่ายเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าหลายชั่วโมงนะผมถ่ายนู่นถ่ายนี่นะก็เลยเอาแบบแต่เนื้อเนื้อนะพี่พี เอฟ ซี มาพร้อมนะครับผม อ่าพี่ๆครับ ตอนนี้ผมอะกางไฟชีตเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปผมก็จะก่อไฟแล้วก็หุงข้าวนะครับพี่ๆนะ แล้วก็เสร็จอะไรทำกิจอะไรเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะมานอนพักกันนะผมก็วันนี้ผมนอนด้วยนอนตรงพื้นนะพี่ๆ เอฟ ซี ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมแต่ก็ป่าแถวนี้ก็ดูแล้วมันไม่น่ามีสัตว์อะไรที่น่ากลัวแมมากไปกว่างูแล้วนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เดินมาทั้งวันนะผมไม่เจอร่องรอยของสัตว์ใหญ่เลยนะพี่ๆอาจจะมีนะแต่อาอาจจะไม่ใช่อยู่แถวๆนี้ครับผมนะพี่ๆมามาลุยกันต่อครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยเดินทางมาเหนื่อยทั้งวันนะผมก็จะได้รีบกินแล้วก็รีบพักผ่อนนะผม วิวที่ผมมาดูตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยวิวสวยมากนะผมแต่ว่าไม่ได้มานานนานมากๆครับผมหลายปีนะผม ถ้าเป็นสมัยเอ่อเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยวิวตรงนี้สวยนะผมผมบอกเลยสวยสวยมากๆนะแต่ว่าไม่ได้มานานแล้วต้นไม้ใบหญ้าขึ้นต้นมันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นก็บังวิวไปหมดนะพี่พี เอฟ ซี ก็เลยแบบ เอ่อเสียดายนะครับที่ไม่ได้เห็นวิวเมื่อผมเห็นเมื่อตอนนั้นนะพี่ๆอ่ะ ต่อไปก็กินข้าวกันดีกว่าครับผมนะ ก็ <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากครับผมกับข้าวก็มีแค่อ่าขี้เพี้ยนะครับผมขี้เพี้ยของป่าเฉยๆนะครับพี่พี เอฟ ซี นะ กินข้าวดีกว่ากินเสร็จแล้วก็จะได้รีบพักผ่อนนะครับผมเพราะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วจริงๆครับพี่ๆอืม เอ่อนี่นะครับพี่ๆก็คือกับข้าวที่ผมบอกนะครับผมนี่ก็จะเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้เลยครับผมคล้ายๆเอ่อแกงหน่อไม้ใบยะนางนะแต่นี้ไม่ใช่นะครับผมเป็นของป่าชนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่ขอเอ่ยถึงนะครับ แล้วก็ข้าวของผมนะกำลังร้อนๆเลยนะครับผมนี่ มาเรามาเริ่มเอ่อรับประทานอาหารกันดีกว่านะครับพี่ๆทุกคนนะก็กินพร้อมๆกันนะพี่ๆนะ มาพี่ๆมากินข้าวกันครับผม อืม อร่อยนะครับผมทุกคน อ่าตอนนี้นะพี่ๆผม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้ลุกไปเติมฟืนนิดหนึ่งครับผมฟืนมันจะดับนะแต่ว่าไม่ได้ก่อเอ่อกองใหญ่มากนะผมเดี๋ยว มันจะลามป่านะครับผม ก็เลยก่อกองเล็กๆไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ใส่ฟืนไปเยอะก็มันใหญ่ขึ้นนะครับผมพี่ๆดู โอเค กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนนะครับผม
กินเลย
เอามามาด้วยแล้ววะ ตกใจหมด นายพรานปะวะ ไปมึงขอคำหาทางก่อนนะ มองอะไรไม่เห็นเลยวะ อะไรวะ ไปไหนวะ เฮ้ย พี่พี่ นายพรานนายพรานปะวะ มันวิ่งหนีอะไรวะ ผมได้ยินมันพูดภาษากะเหรี่ยงว่า หนีหนีหนีมานี่มานี่หนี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  ไปไหนแล้ว ผมไม่กล้าเปิดไฟฉายอะพี่พี่ แฟลชผมก็ไม่กล้าเปิดนะพี่พี่พี่เฮ้ยอย่าเป็นกระเป๋าตัวเอง ไฟผมก็ดับไปนะ จะดับไฟสนิทก่อนนะพี่พี่ มาดับไฟมันไม่กล้าใช้แสงเยอะพี่พี่ ถ้าใช้แสงเยอะนี่มันเจอผมแน่ วันนายพรานมาล่าสัตว์เปล่าวะ ดับสนิทแล้วไฟไม่มี ผมไม่รู้ว่าพวกมันไปหรือยังพี่พี่ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ เฮ้ย พี่พี่ อะไรวะเนี่ย พยายามเปิดไฟให้มันน้อยที่สุดนะพี่พี่ ผมไม่รู้นะพี่พี่เห็นหน้าผมหรือเปล่านะ มีมีทั้งเสียงหมา มีทั้งเสียงคนวิ่งหนี มีทั้งเสียงปืน นะพี่พี่ เอฟ ซี นะตรง ผมไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนแรกอะผมนอนอยู่แล้ว มัน ผมไม่รู้นะว่ามันจะมีคนอยู่แถวๆเนี้ยอ่าตั้งแต่ผมเดินตรงนี้ทั้งวันละ ว่านายพรานน่าจะ มาล่าสัตว์แน่ๆเลย อาจจะเป็นคนสองกลุ่ม แย่งกันก็ได้นะ ถ้ามันล่าสัตว์แล้วมันจะวิ่งหนีกันทำไมอ่ะ พี่พี่ เฮ้ย ว่าผมเก็บของกลับดีกว่านะพี่พี่ นะ ขอเก็บของกลับดีกว่านะพี่พี่ ไม่รู้ว่ามันจะไปหรือยังนะ ต้องระมัดระวัง เสียงหมาอยู่ใกล้ๆเองนะพี่พี่ เงียบเลย เงียบเลยหมา เฮ้ย ออกมาอีกแล้ว ว่าอาจจะเป็นนายพรานก็ได้ ต้องขออภัยพี่ๆนะผมไม่กล้าเปิดไฟจริงๆเดี๋ยวมันตามหาต้นต่อ แต่ผมว่าผมจะเก็บของกลับอ่ะ เอางี้รีบเก็บแล้วก็รีบกลับเลยพี่ๆ กลัวมากเลยพี่พี่ ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงคนเดินพี่พี่ อยู่ทางไหนวะ นู่นปะ บ้าลืมกล้อง ทางอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงแล้วพี่พี่ ต้องหาที่ หาที่ดีๆนะพี่พี่ ก่อนผมจะกลับถึงบ้านเนี่ยผมว่านี่ มีมี มีสักตีห้า เฮ้ย ทางตันแล้วว่ะ ชิบหายแล้วหลงทาง เฮ้ยพี่พี่ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย ปิดไฟฉายก่อนพี่พี่ พี่ เฮ้ย มันยังไปไม่ไกลด้วย เท่าที่ผมเห็นนะประมาณสองคนนะ นะไฟสองดวง เอาไงดีทุกคนลงก่อนดีกว่ามั้ง พวกพันล่าเนื้อเปล่าวะ มันมันเหมือนมันหาอะไรบางอย่างอะ หรือว่า อาจจะเป็นคนสองกลุ่มนะ ขัดแย้งกันเองเนี่ย เรื่องอะไรสักอย่างนึงอันนี้ผมไม่แน่ใจ มันเดินมาตรงนี้แต่ผมขอแอบก่อนนะพี่ๆ ต้องค่อยๆขยับ ขอมาหาทางแป๊บหนึ่งพี่ๆนะ อ๋อเจอทางละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนละ หรือว่ามันไปแล้ว มันอาจจะไปแล้วก็ได้นะพี่พี่ พี่พี่ผมว่าคลิปนี้นะผมคงจะขอพอเท่านี้ก่อนนะครับผม นะ ผมตกใจมากเลย ก็ยังไงก็ เอาค่อยว่ากันนะครับผมแต่ขอกลับไปถึงที่บ้านก่อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินไปทางนู้นนะ เราจะเดินสวนทางกับมันเลยกลับไปทางเดิมเลย นู่นนู่นนู่น ทางตันวะ ไปไม่ได้ เจ็บเท้ามากเลยที่วิ่งล้ม มันได้ยินเสียงคนเดินดีกว่า คิดผมคิดไปมั่วตอนเนี้ยผมผมคิดไปไกลหมดแล้ว โอเคยังไงก็ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ อ๋ออาจจะเป็นพรานมานะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับพี่ๆ โอ้ยเจ็บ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 